โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับคลิปนี้เราอยู่ในเกมจอมยุทธถังซานเช่นเคยนะครับเนาะส่วนตัวผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์สามสิบห้าเซิร์ฟแรกเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการทดสอบ damage ในการผ่านด่านของตัวปิปิตงนะครับแล้วก็ ในการตีบอสวงแหวนนะครับเนาะก็ต้องบอกก่อนนะครับที่พลังมันเยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่าเขาสี่ดาวนะครับเนาะวงแหวนใส่เหมือนกันหมดเช่นเคยนะครับวงแหวนใส่เหมือนกันหมดเช่นเคย skill up level สิบเหมือนกันนะครับเนาะในส่วนตัวของพรเอ้ยในส่วนตัวของพรสวรรค์นะครับก็เต็มสามสิบห้าชำนาญเหมือนกันนะครับเพื่อไม่ให้ตีมิดเนาะแล้วก็กระดูกวิญญาณเซตเดียวกันหมดนะครับใช้ของเดียวกันหมดเลยแล้วก็อุปกรณ์อันเดียวกันหมดตีบวกเท่ากันหมดด้วยนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ นะก็ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณนี้แล้วก็ตรงเป้าจะมากกว่าเพื่อนเลยนะครับเป็น สามพันเอ็ดร้อย เนาะ damage ก็มากกว่าเพื่อนนะครับเป็น เจ็ดพันเจ็ดร้อย เนาะเพราะว่าดาวเยอะกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองไปทดสอบในการผ่านด่านกันดูแล้วกันนะครับ เอ้ยกดผิดมา ในการผ่านด่านนะครับ โอเค ยี่สิบขีดสี่เหมือนเดิมนะครับเนาะเล่นเป็นตัวแบกนะครับไม่รู้ว่าจะแบกได้หรือเปล่านะต้องลองดูจัดตำแหน่งเหมือนกันนะครับอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเนาะ โอเคมาลองดูนะครับว่าตัวของเขาจะทำ damage ได้ประมาณไหนนะ แต่อันที่จริงมันก็ควรที่จะต้องเล่นกับทีมพิษแหละนะครับแต่ว่าผมแค่อยากดู damage ของเขา pure ๆไงว่าเออถ้ามันไม่เล่นกับทีมพิษอ่ะมันจะเป็นยังไงเพราะว่าถ้าสมมุติแบบว่าจะบอกว่าตัวไหนดีหรือตัวไหนไม่ดีงั้นก็เล่นแบบนี้แหละครับจัดให้ทุกอย่างเหมือนกันหมดตัว support ตัว tank ตัวอะไรเหมือนกันหมดแล้วก็เอาตัว damage ตัวเดียวนี่แหละจะได้รู้เลยนะครับว่า damage ที่ทำจากตัวเขาอ่ะมันได้ประมาณเท่าไหร่เนาะ เอ้ยก็มี damage อยู่นะปล่อย skill บ่อยอยู่นะครับติดพิษ แต่อาจจะแบบว่าไม่ค่อยพิษรัวเท่าไหร่เนาะแต่ว่าก็ยังใช้ได้นะครับดูแล้ว เออแสดงว่าถ้าตัวยืนเรายืนไหวนี่คือปิปิตงนี่คือก็ skill รัวๆเลยนะ แต่เดี๋ยวรอหอกพิษมาครับปิปิตงนี่คือ ตกตกตกอับเลยนะผมว่า เพราะผมดูแล้วคือหอกพิษมันมันโหดกว่าสถานะมันเยอะกว่าด้วย โอ้โอ้ตายไหมนี่ตายไหมนี่โอ้ตายมู่ไปตายนะครับแสดงว่าปิปิตงคือ เล่นเป็นตัวแบกยากนะก็สำหรับบางคนแล้วกันเอาจริงๆถ้าทำทีมพิษนะครับผมก็แนะนำให้เล่นเป็นในส่วนตัวของปักเป้าเป็นตัวหลักอยู่ดีนะครับไม่ไม่อยากให้ไปเน้นใน เออ เออ ต้องบอกก่อนนะครับว่า ปิปิตงกับปักเป้ามันอยู่คนละสายกัน มันเล่นเป็นแบบว่าตัวตัวแบกได้ทั้งสองนะครับเนาะทั้ง ปักเป้าตุ๊กุปอแล้วก็ปิปิตงมันเป็นสายตีหมู่ตีเดี่ยวแล้วก็ มีในส่วนของตัว เอ่อเป็นตัวควบคุมนะครับมันเลยเล่นได้แบบว่าเต็มที่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ตีเดี่ยวอย่างเดียวไงใช่ไหมเนาะก็อาจจะเล่นเป็นกับทีมพิษนั่นแหละครับเนาะแต่ว่าอันนี้เอามาทดสอบดูเฉยๆนะครับว่าถ้าจะเล่นตัวของเขาตัวเดียวแบบว่าแบกอ่ะมันมันไม่ได้นะครับมันไม่ผ่านตัวของเขาไม่ได้หวือหวาเหมือนตัวอื่นเนาะเหมือนเอามาเป็นตัว support ของของปักเป้ามากกว่านะถ้าผมจะถ้าจะให้ผมพูดนะครับเนาะ โอเค มาประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราลองลง ให้ดูเลยนะครับว่าตีบอสจะประมาณไหนนะครับ ถ้าเล่นกับทีมพิษอาจจะเก่งแต่ว่าถ้าเล่นตัวเดียวคือไม่ไหวนะครับไม่โอเคเนาะ ก็อันนี้คือเอามาทดสอบดูนะครับเผื่อใครจะแบบ ก็รู้ๆกันอยู่แล้วอะว่าแบบ ทีมมันต้องเล่นกับทีมพิษแต่คือแบบเดี๋ยวก็จะมาบ่นอีกว่าว่าตัวนั้นเก่งตัวนั้นไม่เก่งไงผมก็เลยทำมาทดสอบแล้วกันเนาะถือว่าคลิปนี้เป็นคอนเทนต์แล้วกันนะครับเนาะก็อย่าไปใส่ใจอะไรกับมันมากนะครับถือว่าเป็นการมาทำให้ดูนะครับถ้าถ้าแบบว่าดูแล้วไม่ถูกใจก็ก็ค่อยแบบว่ากดออกแล้วกันเนาะประมาณนี้นะครับ อืมมันก็เป็นตัวพิษเนาะมันทำ damage ช้ากว่าตัวพวกสาย critical นะครับนะ อืมช้านะผมว่าช้า เดี๋ยวเรารอมาดูในตัว damage ของเขาที่เขาทำได้นะครับว่าพิษเขาจะแรงแค่ไหนเนาะ โอเคเดี๋ยวจะถึงครึ่งละ โอเคถึงครึ่งแล้วนะครับเนาะ เอ่อ เอ่อตัวปิปิตงทำ damage สองแสนแปดหมื่นนะครับเนาะก็ถือว่า เฮ้ยไม่แย่นะแสดงว่าทีมพิษเนี่ยจะค่อนข้างตีบอสเร็วเพราะว่าตัวของปิปิตงเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งที่เป็นตีเดี่ยวใช่ไหมปักเป้าเป็นตัวตีกลุ่มที่เป็น damage อีกตัวหนึ่งตุ๊กุป๋อเป็นตัว damage ที่เป็นสายควบคุมอีกตัวหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นทีมพิษอย่างที่ผมคิดจริงด้วยนะครับถ้าเอามาเล่นควบคู่กันนะค่อนข้างเก่งเลยนะครับแต่ว่าถ้ายืนตัวเดียวไม่ไหวเนาะอันนี้ก็คือเป็นการมาทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเล่นได้ไหมถ้าจะเล่นแบบว่าเอาแค่ตัวเดียวนะ โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเนาะ